สวัสดีครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ Vanguard Fight Thailand by ช่องผมในคลิป Deck Profile สัปดาห์นี้นะครับ ก็กลับมากันอีกแล้วครับผมนะ อย่างที่น่าจะคลิปที่แล้วเราเคยบอกไปว่าถ้าเราสามารถหยิบยืม Pale Moon มาได้ เราก็จะมาได้ถ่ายกันนะครับผมก็คลิปนี้เอามาได้ถ่ายแล้วครับ กับการถ่าย Deck Profile ของ clan Pale Moon นะครับผมที่มีของเสริมชุด GCP06 นั่นเองนะครับก็เป็น Pale Moon ไซแฮร์รี่นั่นแหละนะครับก็ต้องก่อนนี้ต้องขอบคุณพี่เบลจากร้าน CJR นะครับที่ อุปถัมภ์ deck นี้มาให้เราได้ดูกันนะครับผมนะก็คงจะมีคลิปที่เล่นกับพี่เบลในสัปดาห์ที่จะถึงนี้แหละนะครับนะโอเคก่อนอื่นต้องบอกว่าการจัด deck ไม่มีผิดไม่มีถูกครับผมการจัด deck คือการจัด deck แบบพี่เบลเขาจัดมานะครับนะก็ยังไงก็ไปดูกันแล้วกันว่ามันมีแนวทางในการเล่นหรืออะไรเป็นยังไงบ้างนะครับผมนะโอเคครับผมนะอ่ะตัวเริ่มครับเป็นตัวเริ่มใหม่จาก GCP06 นี่แหละนะครับเป็นแมวนะครับมีเทคเกิดจากใน soul ครับ gen break หนึ่งถ้ามีตัวอะไรทับปุ๊บเอามันออกมาจาก soul ได้นะครับแล้วมีเทคหนึ่งถ้ามันออกมาจาก soul ปุ๊บนะครับสามารถเรียกอีกหนึ่งตัวมาจาก soul ที่ไม่ใช่มันตามออกมาได้คือถูก stride ทับหรืออะไรก็ตามใครที่เข้าช่อง van นั่นแหละก็สามารถเรียกออกมาได้ trigger เป็นคี7นะครับผมเป็นคีฐาน4คีกอบลิน3 draw นะครับเป็น draw boost นะครับ boost hit charge แล้วก็กลับกองนะครับ3 stand เมื่อถูกชาร์จนะครับให้ search หาใบอื่นมาใส่แทนแล้วมันกลับกอง2 heal 4นะครับผม เพอร์เพิลนะครับทายพิซิต2นะครับทิ้งไต4นะครับผมแล้วก็ตัวใหม่จาก GCP 06 4ครับผม PGG 4 แล้วก็จะมีตัวที่เอาไว้ boost กับเล่นกับมาเกียนะครับหาตัวมาลงแทน1อันนี้จะคล้ายๆแกนบูด้วยนะครับเกรด2ก็จะมีรับ boost 1นะครับผมนะม้า ตัวเก้งนะครับเก้งกวางเนี่ย ตัว3นะครับแล้วก็จะมีตัวใหม่ GCP 06นะครับตัวนี้ลงมานะครับนะก็สามารถเรียกตัวออกมาต่อในแถวแนวตั้งเดียวมันได้นะครับ3ตัวผู้หญิงบวก5,000 4ครับผมเกรด3ก็ไม่ง่ายเป็นแฮร์รี่นะครับ4แล้วก็ตัวสิงโตใหม่จาก GCP 06 3ใบนะครับ stride ก็เป็นเมลฟิโต้2นะครับลูนาเทค4แล้วก็ ตัวแฮร์รี่ stride นะครับที่เป็น GR1 แล้วก็ตัว TD1 นั่นเองนะครับผมนะโอเคเดี๋ยวเราไปดูวิธีการเล่นกันเลยดีกว่านะครับผมนะเอาคร่าวๆแล้วกันเนาะนะครับว่าวิธีการเล่นจะเป็นยังไงไปดูกันเลย โอเคนะครับผมนะต้องบอกก่อนว่า clan Pale Moon วิธีเล่นมันเนี่ยขึ้นอยู่กับ soul ล้วนๆพอๆแกนบัวที่ขึ้นอยู่กับหลุมล้วนๆพอสมควรเหมือนกันนะครับซึ่งมันก็ต้องมีอะไรที่ทำให้ตัว deck มันค่อนข้างเล่นได้แหละนะครับนะโอเคอ่ะ ก็เวลา ride ก็ ride เป็นปกติ deck มันจะเล่นได้ตั้งแต่ประมาณช่วงเกรด2นิดนึงจนถึงแบบหลัง stride ไปเลยนะครับในช่วงเกรด2เนี่ยเราอาจจะ ride เป็นพวกนี้ไปก็ได้ครับผมนะอาจจะตัวนี้มายืนตี burn ให้มันขึ้น 5,000 แล้วจบ turn ก็เอามันยัดกลับเข้า soul ไปก็ได้นะครับผมนะพวกนี้ก็เป็นตัวที่ช่วยนะครับแต่ combo มันขออภัยตัวเริ่มมันไม่ไหล <laughs> ลืมแต่ combo นะครับ มันจะเริ่มจริงๆตั้งแต่เราขึ้นเป็นเกรด3นั่นแหละ พอเราขึ้นเป็นเกรด3เสร็จปุ๊บนะครับ ก็ทีนี้เราก็จะเล่น combo ได้โดยการที่ stride นะครับ stride แรกก็ หนีไม่พ้นแหละครับ stride TD นะครับผมซึ่งพอเรา stride มาก็สามารถ counter blast 1ครับ counter blast 1เสร็จปุ๊บมันก็จะชาร์จอะไรก็ได้เข้าสู่ soul ไปนะครับผมนะก็ไม่รู้แหละมันเปิดมันชาร์จเนาะแล้วก็เรียก1ตัว soul บวก 5,000 นะครับก็เราดูก่อนทีนี้ว่า soul เรามีอะไรบ้างอ่ะ2ตัวนี้ตัดทิ้ง soul เราก็จะมีประมาณ soul เราก็จะมีประมาณนี้นะครับซึ่งจริงๆ text การชาร์จ soul กับ text ของเจ้าแมวเนี่ยมันก็ค่อนข้างจะเกิดขึ้นพร้อมกันเหมือนกันเพราะว่าเมื่อ stride ทับปุ๊บกับเมื่อลงช่อง vanguard มันก็เกิดพร้อมกันเราจะชาร์จก่อนหรือจะใช้แมวก่อนก็ได้นะครับอ่ะเมื่อเราอาจจะใช้เทคของตัวฐานไปก่อนแล้วกัน นะครับอาจจะไปเรียกตัวนี้ออกมานะครับผมตัวนี้ออกมาเสร็จปุ๊บนะครับมันก็จะบวกพลัง 5,000 ไปด้วยนะครับแล้วพอตัวนี้ลงปุ๊บก็ใช้ skill ชาร์จต่ออีก1นะครับเมื่อมันบอกว่าถ้าลงมาด้วยความสามารถของมาเกียนะครับก็ตัวนี้มันเป็นความสามารถของมาเกียนะครับนะ ก็นั่นแหละเขาได้ blast หนึ่ง ขอใช้ soul charge หนึ่งนะครับจาก soul charge อีกหนึ่งแล้วก็เอาตัวมาต่อแถวหน้ามันนะครับแล้วก็จะตัวนี้นั้นก็จะ ตรงไม่ใช่ตัวนี้นะครับผมไม่จาก soul เราไม่เกิน1ใบ call ลงแถวแนวตั้งนี้ก็บวก 5,000 อ่ะอาจจะเอาตัวนี้มาก็ได้ปึ๊บอ่ะเป็นอย่างนี้แล้วตัวแมวอาจจะไหลออกมาอย่างนี้ นะครับแล้วตรงนี้อาจจะเป็นอันนี้ปึ๊บ พออันนี้ลงนะครับไอตัวกวางลงก็ soul charge อีกหนึ่งนะครับชาร์จอะไรเข้าไปก็ไม่รู้แหละนะครับชาร์จอะไรเข้าไปก็ว่ากันไป นะอาจจะเป็น ชาร์จเป็นโชคดีหน่อยแล้วกันเป็น trigger นะครับ soul charge หนึ่งเอามาหนึ่งอาจจะเอามาอย่างนี้ก็ได้ นะครับก็ จะเห็นได้ว่าเทคทุกตัวเนี่ยมันก็จะเป็นมาเกียร์เกือบหมดก็คือจบ turn แล้วมันก็หนีกลับเข้ากองนั่นแหละนะครับนะโอเค ทีนี้เราอาจจะเอาตัวนี้ตีไปก่อนนะครับซึ่งตัวนี้มันก็ตีก็ไม่ได้บวกพลังไม่ได้อะไรเพราะมันลงคล่องเลยไก่แค่ชาร์จเฉยๆนะครับ13นะครับเอาตัวนี้พอ van ตีก็เอาเข้า soul ไป นะครับ van ตีก็จะเป็น20 31นะครับผม31ถ้าตีเสร็จปุ๊บ ถ้าเกิดฮิตก็สามารถขาตัว call ลงมาตรงนี้ได้หรือถ้าไม่ฮิตก็ไม่เป็นอะไรนะครับนะหรือตรงนี้จะเป็นแมวก็ได้จะเป็นผู้หญิงก็ได้ตัวผู้หญิงที่เราชาร์จเข้าไปต้นเกมออกมาก็ได้นะครับอันนี้แล้วแต่สถานการณ์อันนี้คือสถานการณ์ที่เราค่อนข้างจะปูบอร์ดเข้าไปตีแล้วกันนะครับนะโอเคแล้วก็ อาจจะเอาข้างนี้ตีเป็นข้างสุดท้ายเพราะว่ามันบวก 5,000 ไปด้วยนะครับจากตัวนี้นะก็ทำให้มันตีเนี่ย base มันจะอยู่ที่ 18,000 เป็น 23,000 ได้เลยเพราะว่าตัวนี้มันเรียกตัวนี้ออกมานะครับก็มันอยู่ที่ดวงแล้วกันว่าชาร์จอะไรเข้าไปได้มั่งนะครับเราก็บอกไม่ถูกเหมือนกันแหละครับว่ามันจะชาร์จอะไรเข้าไปได้มั่งเพราะว่าตัว deck มันค่อนข้างพึ่งการชาร์จเป็นส่วนใหญ่นะครับพอเราเอาตัวข้างสุดท้ายนี้ตีนะครับพอตีฮิตปุ๊บนะครับตี hit van สามารถ counter blast หนึ่งครับ Counter Blast หนึ่งปุ๊บทำการ soul charge หนึ่งแล้วก็ call การ์ดจาก soul เราหนึ่งตัวนะครับ ลงมาแล้วก็ unit นั้นก็บวก 2,000 ก็ได้นะครับผมนะ หรือถ้าแบบอ่ะเมื่อกี้ต้นเกมใหม่ ถ้าสมมุติว่าเราชาร์จสั่งเราไม่ได้ชาร์จแบบนี้สิ ถ้าเรา stride มาแล้วเราไปเรียกเป็นตัวนี้ออกมาเลยก็ได้ นะครับ เป็นอย่างนี้ก็ได้จะเป็นอย่างนี้ก็ได้ ก็คือเอาเทคตัวนี้เรียกตัวนี้ออกมา ตีนะครับ ตีเป็น14,000ปุ๊บเข้า soul อันนี้ตีตี hit ก็ได้เรียกอีกนะครับ ก็ไปตีใหม่เข้า soul เกิดตัวนี้ตีฮิตก็ได้เรียกอีกนะครับ ก็ใหม่เข้า soul ก็จะเป็นการทำ loop ของมันไปเรื่อยๆนะครับนะ ก็ตีได้หลายรอบพอสมควรนะครับ อาจจะอธิบาย Pale Moon ไม่ดีนะ เพราะว่าส่วนตัวเล่น Pale Moon อาจจะไม่เก่งหรืออะไรก็ขออภัย นะครับ โอเค ทีนี้พอจบ turn พวกนี้มันก็จะหายไปหมดค่อนจุดควรระวังนิดนึงสำหรับ Pale Moon คือ มันเป็นมาเกียแล้วมันหายเข้า soul เนี่ยระวังพวกเล่นกับบอร์ดดีๆ อย่างเดียบงเดียโบเนี่ยนะครับ อาจจะทำให้เราเล่นยากนิดนึงนะครับนะแต่ก็ต้อง มีตัวที่อยู่ในสนามติดสนามไว้หน่อยที่มันไม่มีเทคมาเกียนะครับ ช่วง stride 2เนี่ย ต้องบอกก่อนว่า clan มันค่อนข้างจะ กว้างพอสมควร คือมันจะเป็นแฮร์รี่ก็ได้ อันนี้ว่าไว้พังบอร์ดเขาได้นะครับ ไว้ call เต็มพังบอร์ดได้ หรือ จะเป็นลูนาเทคก็ได้ ถ้าสมมุติเขามีสัก3 dam กดลูนาเทคเลยก็ได้นะครับนะ หรือจะเป็นเมลฟิโตก็ได้ แต่ซึ่งกับแฮร์รี่กับลูนาเทคเนี่ยเราเคยทำไปในคลิปเก่าๆแล้วแหละนะครับ เราก็เลยจะเป็นเมลฟิโตแล้วกันนะครับ พอเรา stride มานะครับ ก็ อย่างเช่นเคยอ่ะทีนี้เราใช้เทคแมวก่อนก็ได้ ใช้เทคแมวก่อนนะครับ call ปึ๊บ call อย่างนี้ อาจจะแล้วนี่มาปึ๊บนะครับ แล้วก็ทำการ soul charge หนึ่งมันจะค่อนข้าง burn ทรัพยากร deck พอสมควรอ่ะชาร์จหนึ่งปึ๊บ เรียกนี่ออกมาเป็นอย่างนี้ก็ได้นะครับ นี่บวก5,000ไป นะครับผมแล้วทีนี้เทคเมฟิโตมัน active ก็ยังไม่ต้องกดก็ได้ อันนี้มันเทคแมวก่อนนะ แมวเรียกนี่นี่เรียกนี่ แล้วก็สามารถ counter blast หนึ่งชาร์จหนึ่ง ชาร์จอะไรเข้าไปก็แล้วแต่ดวงนะครับ ชาร์จเข้าไปเสร็จปุ๊บเรียกนี่ออกมาก็ได้ นะครับ ตัวนี้ก็จะบวก 5,000 ไปด้วยเป็น 19,000 แล้วนะครับ แล้วทีนี้เราก็ใช้เทคเมลฟิโตนะครับผมก็ เลือกหงายการ์ดใน G Zone 1ใบนะครับ แล้วก็จะได้รับ text นะครับ unit ของเราทั้งหมดจะบวก 1,000 ตามตัวเมฟิโตเนี่ยที่อยู่หงายใน G Zone แล้วก็เลือกการ์ดนะครับใน G Zone คุณไม่เกิน 1 ใบนะครับ call ลงช่อง rear guard โดย หนึ่งโดย จาก soul เราไม่เกิน 1 ใบ call ลงช่อง rear guard โดยไม่ซ้ำที่การตามจำนวนการ์ดที่มีความสามารถมาเกียร์ที่หงายหน้าอยู่ช่อง G Zone ก็คือ ถ้าเราเกิดว่าเราไม่ใช้ตัวเริ่มพวกนี้เราก็สามารถใช้เทคของเมลฟิโตได้เหมือนกันนะครับ อันนี้อาจจะใช้กับกรณีของลูนาเทคก็ได้เลยอะไรก็ได้ หรือถ้ามันไม่มีจริงก็เนี่ยครับใช้เมลฟิโตในการช่วย call แต่ว่าอย่างว่าครับมาเกียร์มันมีแค่2ใบ ซึ่ง เราอาจจะไม่ใช้เทคฐานเพื่อเอาตัวนี้ออกมาก็ได้ แต่ว่าใช้ก็ได้นะครับ แต่ก็ แล้วแต่กรณีคือมันแล้วแต่กรณีจริงคือบางทีตัวนี้อาจจะไม่ขึ้นก็ได้นะครับนะอาจจะออกมาแค่แบบแววล้นๆแบบเป็นอย่างนี้อย่างนี้เราก็สามารถเล่นอีก2ตัวออกมาได้อะไรอย่างนี้นะครับอันนี้ก็คำนวณดีๆเวลาเล่นแล้วกันเนาะ นะครับอ่ะทีนี้เรา call มันไม่ต้องชาร์จไม่ต้องอะไรก็คือเอาการ์ดที่อยู่ใน soul นั่นแหละออกมาตัวหนึ่งเราอาจจะไปเอาตัวอะไรออกมาก็ได้อ่ะสมมุติว่าในการ มีนี่ก็เอาตัวดอเอาตัวคิยาโซมันออกมาเพื่อมาทำ loop จั่วก็ได้นะครับอันนี้ก็ตีมันจะบวกพันตามจำนวนเมลฟิโต้ที่หงายหน้าใน G Zone ก็บวก1,000ในนี้ก็บวก1,000เป็น 15,000 15,000เป็น 19,000 19,000บวก 5,000 ก็ 19,000บวก 11,000 เป็น 29,000นะครับอันนี้ออกมาจากฐานที่ออกมาจากนี้นะครับตีเสร็จมันก็ไหลกลับเข้า soul ไปเลยแล้วก็ตัวนี้เข้าไปนะครับมันก็จะบวกพลัง อะไรก็ว่าไปนะครับตีแล้วก็สุดท้ายถ้าตีฮิตปุ๊บก็ได้ออกมากระโดดออกมาทีนี้เวลากระโดดเนี่ยมันจะเป็นใครก็ได้จริงๆนะอันนี้พูดตรงๆว่าเป็นใครก็ได้จะเป็นตัวนี้หรือจะเป็นตัวนี้ก็ได้เพราะว่าสุดท้ายมันเรียกตัวใดตัวหนึ่งออกมามันก็ยังสามารถทำ wave ต่อได้นั่นเองนะครับหรือถ้าเรียกตัวนี้ออกมาแล้วใน soul เรามีสิงโตแล้วก็สิงโตกระโดดมาแล้วก็ตีใหม่ก็เกิดตีฮิตอีกปุ๊บเราก็สามารถกระโดดเข้าข้างนี้อะไรก็ว่าไปนะครับนะนี่แล้วแต่ตามเรื่องตามราวไปนะครับผมนะโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันซึ่ง อาจจะไม่ได้อธิบายดีหรือจนครบอะไรแต่ว่าเราอธิบายที่ของใหม่ที่มันออกมาให้เล่นกันแล้วกันนะครับผมนะเพราะว่าไอตัวเนี่ยถ้าเราอธิบายซ้ำมันก็จะไปวนกับไอลูนาเทคกับไอตัวแฮร์รี่แค่นี้แหละมันก็ไม่ได้มีอะไรเพิ่มใหม่ขึ้นมาแต่ว่าทีนี้เราอธิบายก็แนะนำในการเล่นของใหม่ไปเลยง่ายกว่าจะเห็นว่าตัวนี้ทำให้ deck มันเล่นง่ายขึ้น เมลฟิโตทำให้ตัว deck มันสามารถ call ได้ดีขึ้นโดยไม่ต้องเสีย blast นะครับแล้วก็ตัวเริ่มเนี่ยค่อนข้างจะ perfect พอสมควรนะครับผมนะโอเคเป็นประมาณนี้ละกันซึ่งเดี๋ยวดูในคลิปสัปดาห์หน้าเนี่ย มันจะไม่มีเสียง เวลาเล่นก็คือจะเป็นเสียงเป็น track อย่างเดียวนะครับเป็นแทบจะเป็น track อย่างเดียวเลยนะครับผมนะก็ยังไงก็ลองดูแล้วกันนะครับอันนี้จะเป็นพี่ไปเล่นกับพี่เบลไว้ซึ่งเสียงมันค่อนข้างดังก็เลยไม่ได้ ใส่ด้วยได้เปิดเสียงอะไรไว้เพราะคนค่อนข้างเยอะพอสมควรนะครับนะโอเคนะมาถึงกราฟ5ด้านแล้วกันครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมนะของแฮร์รี่สาย GCP06 เนี่ยนะครับด้านพลังการโจมตีครับให้ไว้ที่ 3.5 ครับผมค่อนข้างตีแรงเลยแหละนะครับแต่ก็ต้องอาศัย soul อยู่ดีนะครับมันอาศัยดวงตรง soul อย่างเดียวนะครับรอบในการโจมตีนะครับก็ให้ไว้ที่ 3.5 เช่นกันก็รอบก็ เยอะพอสมควรนะครับมากกว่า 3-4 รอบแน่นอนนะครับนะอันนี้ก็ไม่ต้องอาศัยอะไรมากแต่ก็แค่อาศัยแค่ว่าอาจจะต้องมีการตีที่เหลืออะไรแต่ว่าด้วยความที่ว่ามันมีตัวเติมบอร์ดเรื่อยๆมันก็ค่อนข้างเสถียรนะครับความสามารถในการป้องกันก็ให้ 3.5 ครับเพราะว่ามันเติมบอร์ดได้และไม่ต้องใช้มือในการเล่นสักเท่าไหร่นะครับผมนะความง่ายในการต่อ combo ไปที่3ครับก็ค่อนข้างกลางๆนิดนึงนะครับมันก็อาศัยดวงอ่ะความยากมันคืออาศัยไปกับดวงนะครับเลยทำให้ต่อ combo อาจจะต่อยากเพราะว่าชาร์จเข้าไปเป็น trigger หมดอะไรอย่างเงี้ย Pale Moon ก็แทบจะเล่นไม่ได้เหมือนกันความสามารถในการตัดเกมศูนย์ครับไม่มีเลยนะครับผมนะก็ประมาณนี้แล้วกันครับผมนะก็ถามกันมาทุกคลิปแหละนะครับว่าพี่อันนี้ใช้ชุดไหนบ้างถึงเราเขียนไว้หลังคลิปก็ยังจะถามนะครับผมนะ ก็อยู่หลังคลิปนี่แหละนะครับนะไปดูนะครับเขียนชุดไว้ให้แล้วนะครับแล้วก็ถามถึงเนโอเนต้าเนโอเนต้าเราไม่ได้ทำครับผมบอกตรงเลยคือเนโอเนต้าเรา common ครับนะเพราะว่ามันขาดค่อนข้างเยอะพอสมควรเอามาตอนนี้เดี๋ยวก็งงนะครับทำไม่ได้อยู่ดีนะครับผมนะก็ประมาณนี้กันสำหรับคลิปนี้ถ้าอธิบายไม่เข้าใจหรืองงไงก็ถามมันได้หรืออะไรประมาณนี้ได้นะครับผมอันนี้คือเราจริงๆอาจจะมาค่อนข้างจะเน้นกับของใหม่ไม่อยากจะไปทำของเก่าก็คือถ้าไปอธิบายก็คือเราก็พูดของเก่ามาใส่ของใหม่พูดของใหม่มาใส่ของเก่าแต่เราก็บอกแล้วว่าจุดประสงค์ของมันคืออะไรแค่นั้นเองนะครับผมนะก็ขอบคุณมากกันที่ติดตามและเข้ากดไลค์ตามกด subscribe ฝากเพจเราช่องเรา Vanguard Fight Thailand TRAP Channel จะมีคลิป deck profile ดูทุกวันอังคารอีกแน่นอนนะครับผมวันละคลิปถึง2คลิปนะครับนะสุดท้ายนี้อย่างเช่นเคยครับขอบคุณร้านCJRเมก้าพลาซ่าชั้น5ผู้หนุนเพจเราช่องเราในเรื่องของแวนการ์ดเป็นทางการวันนี้ไปแล้วผมเจอกันใหม่ในคลิปหน้าเราสวัสดีครับ